สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมออมนะฮะ วันนี้มาอยู่ในศูนย์ของ yamaha เชียงใหม่นะครับผม นี่ฮะมีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ R1 สวยๆฮะมีสองสีฮะ มีสีเหลืองกับสีน้ำเงินฮะ จากที่ดูรายละเอียดมานะฮะ นี่ฮะรายละเอียด แล้วก็มาชม เจ้า R1M นะฮะนี่ฮะ สวยๆฮะผม นี่ครับ น้ำหนัก ก็ไม่ต่างกันนะฮะ R1 กับ R1M นะฮะเนี่ยน้ำหนัก ต่างแค่กัน นี่ฮะน้ำหนัก ผมว่าก็หนักแล้วนะฮะ ส่วนนี่ MT09 นะครับผม เดี๋ยวเราโฟกัสแป๊บ พอดีมันโดนแดดนะฮะก็เลยเห็นไม่ค่อยชัดนะ นี่ครับ MT09 แล้วก็ได้ยินข่าวมาว่าตัว MT09 นี่นะฮะ ของปีหน้าที่ทรงจะสวยกว่านี้นะ เห็นว่าจะปรับฟังก์ชันใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็น MT07 นะฮะ คล้ายๆกับ MT09 แต่ตัวนี้มันเป็น2สูบนะฮะแต่ถ้าเป็นตัว MT09 มันจะเป็น3สูบนะฮะดูที่สูบนะ ข้างล่างครับผม เนี่ยครับ มันคนละสูบนะ CC ไม่เท่ากันนะ ตัวนี้ฮะวันนั้นผมมาผมตกใจมาก ส่วนสูงผมนี่แทบจะ ขยิกแล้วผม นี่ครับสูงมาก นะฮะศูนย์ yamaha เชียงใหม่นะครับ ใครอยากมาชมได้นะฮะ อยู่แถวแถว เดี๋ยวผมจำไม่ได้ <laughs> อันนี้ R3 นะ แต่ถ้าเป็นของต่างประเทศจะเป็น R ถ้าเป็นของต่างประเทศก็จะเป็น R25 นะฮะ CC มันจะ drop ลงมานิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าทางต่างประเทศเขาจะกำหนด CC ไว้ที่เท่าไหร่นะฮะ R3 นะสวยๆครับ ไม่ใช่ผมชอบตรงนี้ นี่ครับ นี่ไฟหน้านี่ฮะ สวยฮะ นี่ก็ MT03 ผมว่าโอเคนะครับ สวย ส่วนนู้นก็ R15 อันนู้นก็ M Max นะฮะ ข้างหลังนู่น M Slash นะครับผม นี่ครับผมติดใจ R1 กับ R1M นะครับผม สุดยอด ไม่มีใครเหมือนแล้วฮะ ถ้าใครขี่นี่ผมว่าสุดๆ เห็นข่าวได้ยินได้ถาม เขาวันนั้นบอกว่าไอตัว R1 นี่นะฮะ จะเห็นบอกว่าออกไปแค่2คันนะฮะ ออกจากศูนย์ไป แล้วส่วน R1M นี่ยังไม่มีนะฮะ ของภาคเหนือ นี่ครับผม R1M หัวโช้คมันคนละแบบนะ นี่ครับผม ดูหน้าปัดนะผม ครับ โอ้สวิตช์นี่เยอะแยะเลยครับ ปุ่มกดเยอะมากครับผม อันนี้เป็นตัวพรีเมียมนะฮะ ไม่มี หายากเลยนะฮะ แถวบ้านเรานี่ แทบจะหาแทบไม่เจอนะครับผม นี่ครับท่อเดิม ลั่นๆเลยนะฮะ พอสตาร์ททีนี่น่าจะลั่นนะครับ ตอนนี้ผมยังติดใจกับ MT09 อยู่นะฮะ MT09 ของปี 2017 นะฮะ ที่จะมาปีหน้า แต่ผมไม่ทราบว่าจะเข้า เดือนไหนนะฮะ นะครับ ศูนย์ yamaha เชียงใหม่นะครับ มีแต่รถสวยๆทั้งนั้น ใครอยาก เข้ามาชมได้ก็มาเข้ามาชมได้นะฮะ ที่แถวข้างๆตลาดสวนแก้วนะฮะ หรือเรียกเป็นบ้านผมนะฮะ ก็คือกาดสวนแก้วครับผม นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกาดสวนแก้วเองครับ นี่ครับ ดูบริเวณรอบๆเลย นี่ครับ และส่วนวันนี้ก็ผมขอเพียงรีวิวศูนย์ yamaha เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม วันนี้รับชมนี่ครับ R1M R1 นะกับ R1M วันนี้มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ สวัสดีครับ